يلا حس رجل الحمار.
ฮุซามฮุซาม finally finally ตามมาแล้วตามมาแล้ว
اضرب اضرب يا كده.
โอ้ยดีใจดีใจอีกนิดเดียว
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้น
วันนี้นะฮะเราจะมาท้าเด็กอียิปต์เตะฟุตบอลนะฮะใครเตะโดนเนี่ยเอาไปเลยฮะ100 ปอนด์ที่อียิปต์บอกเลยว่าเยอะมากครับทุกคนคือค่าแรง1วันแหละทุกคนมา let's go คนแรกคนนี้ อ่ะคนแรกคนนี้ชื่อซามิรนะซามิร ซามิร โอเค โอเค ดู เฮ้ยใกล้เคียง อ่ะคนนี้ชื่อฮุซาม
هات اما نجرب.
ฮุซาม อ่ะ
حوس أبو كوس.
بس يا معرس بقى.
ฮุซามนะทุกคน ดู อุ้ยใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง อ่ะยะยายะยา
أنا السريع.
ยะยา นี่นะ
يا حول انت كمان.
أخوك قاعد يبص لك. ها
ยะยายะยา ยะยา
أقرب واحد.
what
لسه صاحي يا عم.
<laughs> ก็บอกอะไรไม่รู้
ده أنا كده كده
อ่ะเปียละยินัน
يلا يا عمر. لا كنان أول، كنان أول.
ยินัน
يلا كنان كنان هيجيبها من أول مرة.
อ่ะ ยินันคนนี้เก่งคนนี้เก่งผมว่า โอ้ยินัน
حد
ยินัน
قد كده ومحدش عارف يجيبها زي
ผมว่าเป็นเพราะว่าบอลไม่มีลม
ใช่
อ่ะนี่อุมัรอุมัร
عمر بقى.
أيوه رونالدو.
عمر هيجيبها دلوقتي.
ها
หุยหุยอ้าวนิดเดียว
عمر
นิดเดียว
العب.
รอบแรกผ่านไปไม่มีใครได้คะแนนอ่ะ
قلب رجلك كده.
أيوه
yes นี่ซามิรซามิร โอ้ไม่โดนว่ะ มันยากเหมือนกันนะ
ใช่
ยากเหมือนกันนะ ฮุซามฮุซาม
يلا يا حوش.
<laughs> What ฮุซาม ยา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 
والله ولا هتقرب منها حاجة.
โอกาสอันที่สองของยายาทุกคนดู โอ้มึงยิงอะไรวะ ยายา what happened
جيبها يا كنان.
กินานกินาน you are best player
بسرعة يا شباب يا شباب.
يلا
อ๋อเขาบอกว่าไม่ใช่รองเท้าไง
هاي
โอเคกินาน one point 1คะแนน
انت واحد
هتزينه ما
لحد ثلاثة.
โอเค
انت واحد.
หนึ่งครั้งนะกินานนำอยู่ตอนนี้ คนนี้เขาเล่นเก่งอยู่แล้วแหละ นี่ อุมัรอุมัรเขาชนะเซอร์ไปแล้วเกมที่แล้ว เกมนี้จะได้อีก100แล้วเปล่ามาดูกัน อุ้ย
يلا ما تلعبش
ใกล้เคียงใกล้เคียง
رجلك يلا.
อ่ะซามิรกลับมารอบที่3แล้ว
سمير يلا.
รอบที่3นะฮะน้องซามิรดู โอ้นิดเดียวนิดเดียว
العب يا لمست ده أنا نسيت.
นิด เดียว
لا لا ولا نسيت.
مين أنا
ฮุซามฮุซาม
هو الثاني،
أنا الثاني، أنا بعد سمير.
هو الثاني،
الثاني ده سمير كان الأول والله ما فاهم.
الثاني.
นี่ ครั้งที่3ของฮุซาม
ايوه
นี่ อ่ะครั้งที่3ของฮุซาม ฮุซามฮุซาม
كم تعمل؟
อบูฮุซาม
ابو
อบูกุซ
ثلاثة ده يا يوسف ممكن نبات هنا 3 أيام.
อ่ะยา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 
يا بيتش
โซโซมุยเดียวตั้งใจหน่อยดิ
اعمل جد.
والله ما بهزر.
يلا.
จะบอกว่าอะไร
اه ايه จริงจังหน่อย
เออ
นี่
นี่ถอดรองเท้า ถอดรองเท้าก็แล้วทุกคนยังไม่ตรงคนนี้ไม่ใกล้เคียงเลยนะ
فكر بقى انت كمان.
اه يا ابني بنعمل عملية حسابيه.
เยอะละกินัน
كنان كنان.
กินันกินัน
انا ما لحقت.
นี่คนนี้เขามี1แต้มนะทุกคน
انت الخامس.
ما انت بعد.
กินันกินัน
يلا يلا اهي.
ثانية الهوا بس.
กินัน อู้นิดเดียวนิดเดียว อุมัรอุมัร
عمر عمر
عمر.
يلا عمر.
อุมัรอุมัร
عمر هيلعب معاه جولة.
อุ้ย
اوي
อุ้ยนิดเดียว
اوي.
นิดเดียวนิดเดียวทุกคน ผมลุ้นแทนพวกเขาอ่ะ นี่คือรอบที่ไหนแล้วเนี่ยรอบที่4แล้ว
يلا يا سمر.
ใครจะเป็นผู้ชนะวะ
خش يا سمرة قد ايه؟
โอ้โห
กินานเป็นผู้ชนะ
ไม่ใกล้เคียงเลยนะ
امسك كده حاسس.
أنا مش هلعب.
เอ้ย you don't want it ถามว่าไม่อยากได้เหรอวะ so
هيشيل عالي يا
อู้นิดเดียว นิดเดียว
لا يا عم باليد.
อ่ะพี่เหรอใครต่อนะ
يحيى.
ยายา
اطلع أجيب لكم الستارز وانزل.
لا لا بلاش.
ยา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  ไม่ใกล้เคียงเลยไม่ใกล้เคียงเลย4ครั้ง
هو سهل عشان بس.
อ่ะ
لو بالايد يا اسطى هنجيب.
กินันกินัน กินัน
يا عم خليه ما عادش يجي.
อ่ะดูนะ กินันเนี่ยเขามีคะแนนอยู่1คะแนน
يخرب بيت رجلك يا كنان.
กินัน
موته مش هيخليه يجي.
لا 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 لا، فنان من يومه.
โอ้2คะแนน2คะแนน เขา2คะแนนแล้วนะ ถ้ากินานได้อีกครั้งหนึ่งนี่คือได้นะ
آه.
ส่วนคนอื่นยัง0คะแนนหมดเลย
يلا عمر.
โอมาร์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  โอ้
ما بتجيبش الا معطاها بس يا دي.
โอ้ รถเขาหลบหินแล้วให้ นี่กลับมาที่น้องคนนี้อีกแล้ว รอบที่อะไรไม่แน่ใจละดู
รอบที่สี่ป่ะ
น่าจะ5นะ โอ้ไม่มีใครได้เลยว่ะเฮ้ย คือไม่มีใครได้คะแนนเลยอะทุกคน คือ0หมดเลย
سمير زعلان
แค่คนนั้นคนเดียวที่2
عايز يجيب بقى سجاير.
حسام ده الوحيد يعني.
โอ้ไม่มีลุ้นเลย
يا عم شكلك وحش انت كمان.
ไม่มีลุ้นเลย
بقول لك حسام ده كانت رجله طالعه له في طيزه بس عملها له تحت.
นี่ อ่ะใครต่อใครต่อยายานี่ มีการจูบด้วยทุกคนอ๋ออันนี้เปลี่ยนมาเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่ เฮ้ยยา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 ย
لا
เซ็งเซ็ง
الصورة دي يا
กินานกินานชนะได้นะ โอ้ยังปิดเกมไม่ได้ เพื่อนๆก็ต้องลุ้นให้เขายิงไม่โดนถ้าเขายิงโดนก็คือจบเกมเลย อ่ะ พี่โอมัด
يلا يا عم.
โอ้นิดเดียว
بص حسام مع كل كرة عايزك عينك تبقى فيها.
ตอนนี้ซบบอกว่าตอนเนี้ยบอกเราไปหนึ่ง
استنى.
ตอนเนี้ย ตอนนี้ทุกคนต้องเชียร์อย่าให้กีนานยิงโดนเพราะถ้าเขายิงโดนคือจบเกมเลย
آه بيقول لك كنان أحسن واحد تقريبا.
هو بيقول كنان لو شاط واحدة كمان وجا عليها كنان هيكسب كده.
آه يكسب. اي.
Yes.
لعبوا جد بقى.
لا ده أسطوري.
لعبوا جد بقى.
ประเดี๋ยวตอนที่กีนานยิงอ่ะพวกมึงก็กดดันหน่อยดิ
يعني لما كنان يشوط خليه مش يعرف يشوط.
เกลียดเลยอ่ะต่อ อ่ะต่อมาต่อ ตอนนี้0 0 0 0 0มีแค่คนเดียวแค่2คะแนน
لا سمير ممكن يبعتني هنا ويرجع.
โอ้ไม่โดนอีกว่ะ ฮุซามฮุซาม
كله يقر معايا.
خش يا عم الحمد لله.
ฮุสฮุส
أيوه حاضر.
กุส ฮุสฮุสฮุซามฮุซามยัลลอนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อย่า ต้องได้แล้วทุกคนลูกนี้
أيوه
นี่
غمض عينك كده.
ต้องได้แล้วลูกนี้
هم ده اللي طيارة. يا عم أنا ما بشوفش أصلا وأنا مفتح عيني.
นี่มีการเอาไม้แบบตั้งไว้เลยบอลไหลไง หลักการเยอะมาก
أنا اجيبها هنا بقى.
หลักการเยอะกว่านี้แต่ไม่เดินเลย
المشكلة اني شفتك تعالى.
อ่ะใครต่อใครต่อ
كده
กินานเอ้ย
يلا كده.
กินานกินาน
هنا
กินานกินาน
أبو رجل موت.
นี่ ไม่มองไม่มอง
أبو رجل موت.
คือถ้าเขายิงเข้าอีกลูกหนึ่งคือเขาชนะเลยนะ
هذه 100 جنيه اتبرع
อ่ะโอมัรโอมัร
حد يستاهل. أنا استاهل.
أنا أيوه.
يلا.
โอมัรโอมัร
عمر عمر عمر.
โอ้ย มันยากขนาดนั้นเลยวะ
أيوه من ياد.
เพราะ
ขอลองหน่อยได้ปะ
ส่วนหนึ่งเป็นลองก่อนมึงลองอ่ะ
سمير هات لك يا دي.
استنى أنا اجرب بس.
นี่ยูซุปขอลองนะผมว่าอาจจะยากตรงที่ว่าบอลไม่ค่อยมีลมไง
ถ้าโดนนะให้เลยวะ
ถ้าโดนกูวิดพื้น10 ครั้ง
แน่
แต่ถ้าไปเดี๋ยวกูเตะกูโดนมึงก็ต้องวิดพื้น
إرهابي.
ได้
ประเดี๋ยวถ้ากูเตะกูโดนมึงก็ต้องไอ้นั่นนะวิดพื้นนะ
ได้
โอเคได้ โอ้เชีย ไปดึงดิเดี๋ยวกูยิงก่อนถ้ากูยิงไม่โดนกูวิดพื้นاستنى بس ยากไหมครับ
قول لا.
ไม่ยาก
مش هيجيب حسب الفلوس.
พื้น
أيوه شوف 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 شعره عامله سجادة.
กูไม่น่าเกี่ยวเลย กูไม่น่าเกี่ยวเลย อ่ะต่อโอเค ฟักโฆษณากูเหนื่อยฟรีเลย
والله شعره أنا كل ما يجي
นี่ มันต้องเตะแรงๆอย่างนี้แหละ ฮุสามฮุสาม
حسام
ฮุสฮุส ฮุสฮุส ฮุส อบูกุส นี่ทุกคนดู อุ้ย ไม่มีลุ้น <laughs> ฟักอยู่กดแล้วกดแล้ว
فاتيو
มันกดแล้ว อย่า
قول لا.
ไม่มีลุ้นแล้วอ่ะ
كنان أبو رجل موس.
เปียละกินัน กินัน 100 กินัน
أبو رجل موس، رجل موس.
โอ้ยังมีโอกาสยังมีโอกาส คนอื่นยังมีโอกาสอยู่
يعني جايبها مرتين خلاص يا عم سيبني غيرها.
لا
يلا يا عم.
يلا يا عم.
لا لا
โอมาร์โอมาร์ โหมันยากนะเลยวะ
عمر بخش يخلص شغله ويطلع.
นี่
لا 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 لا.
สามีสามี นี่ผมมาได้ลูกนี้
سمرة.
โอ้ไม่โดน
เป็นเงี้ย
มันไปแบบนั้นน่ะทุกคน ผมไม่รู้จะเชียร์ยังไงแล้วผมอยากให้มีคนหนึ่งโดนน่ะ เพื่อที่จะมันจะได้แบบสูสีไง ฮุซามฮุซามฮุซาม
استمتع بقى.
ผมอยากให้มันสูสีไงทุกคน ไม่มีใครยิงโดนเลยวะ 100 100 โอมาร์โอมาร์ อุ้ยนิดเดียว
قلت يا عم.
นิดเดียวทุกคน คือถ้ามีคนหนึ่งยิงโดนอ่ะทุกคนมันจะสนุกกว่านี้เว้ยมันจะกดดันไงอันนี้คือมันจืดไงมันแบบศูนย์หมดเลย
كيف يا ابني بيرجع نيمار نيمار.
มันยากตรงไหนวะทุกคน
โคตรง่าย
ยูซุฟเตะครั้งเดียวได้เลย ฮุสฮุสฮุส
الحس رجل الحمار
ฮุซาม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 
رجلك لسه بيلعب الكورة.
Finally ตามมาแล้วตามมาแล้ว เฮ้ยได้เฮ้ยกว่าจะได้ทุกคน นี่ทุกคนดีใจกันแบบ
بالنفسك كده أنا
ดีใจกันใหญ่เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าอะไร
Bak kata dia ขาเหมือนลา
อ๋อมันก็เลยยิงโดนเลย
ยิงได้
นี่ดูยายา
جرب يقول.
นี่ดูหลักการของเขา
انت بص
بص بص بص على رجله بقى.
อ่ะดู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 
يخرب بيته،
يخرب بيت رجلي يا عم ما تشيلنيش، أروح مش قادر اتمشى.
มาดูกันว่าใครจะได้ทุกคนผมลุ้นมากเลยเนี่ยโอ้โหใกล้เคียง
بس
อ่ะฮุซามฮุซาม
رجله حمار.
ฮุซามฮุซามโอ้เมื่อกี้ฟลุกแน่เลยเมื่อกี้ที่โดนอ่ะ
لا عينك برضه بتعمل شغله هي.
ที่โดนเมื่อกี้ฟลุกแน่กินนั่นโอเค
كنان
ถ้าเขาเตะโดนเขาได้100ครับทุกคน
اضرب اضرب يا كنان.
โอ้ยดีใจดีใจอีกนิดเดียว คือถ้าเดินเมื่อกี้จบเกมไหมนะครึ่งชั่วโมงผ่านไปฮะทุกคนมาดูลูกนี้นะฮะกินานถ้าเขายิงโดนคือจบไปนะโอเค จบแล้วฮะจบแล้วฮะนี่ <laughs> จบแล้วฮะทุกคน นี่จะร้องไห้ โอเค ในที่สุดนะฮะทุกคนเกือบครึ่งชั่วโมงนะฮะเราได้ผู้ชนะแล้วยีนันโอเค
Thank you.
Congratulations <laughs> ยินดีด้วยนะฮะสำหรับผู้ชนะในวันนี้ฮะทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็คลิปหน้าเนี่ยผมจะทำอะไรอีกที่อียิปต์ก็รอติดตามแล้วกันนะแล้วก็เพื่อนๆที่อยากจะให้ผมทำอะไรที่อียิปต์ก็คอมเมนต์มาบอกได้เหมือนกันนะเสนอได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปอ่านโอเคนะทุกคนไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
เส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝัน
Last night you don't cry. <laughs> You don't cry Mahmoud. <laughs> ทุกคนก็จะร้องไห้ Me too, I wanna cry too. You don't cry, you don't cry.
You cry, I see you.
No, I don't cry.
I see you.
คือแบบเราไม่รู้ว่าเราจะได้เจอเขาอีกเมื่อไหร่ไงจะได้เจอหรือเปล่าทุกคน แล้วแบบถ้าเจออีกทีก็อาจจะ5 ปี 10 ปีข้างหน้าแล้วแบบมันแก่แล้วทุกคนเข้าใจไหม